ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนกล้วยไม้กันนะคะ สวนกล้วยไม้นะคะ ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ นี่นะคะ ก็จะมี เอ่อ กล้วยไม้นะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ อืม สวยงามมากเลยนะคะ อากาศหนาวๆแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่นะคะ มาบ้านเรานะคะ ราชบุรีนะคะ สวยนะคะ ด้านในก็จะตกแต่งนะคะ เหมือนประมาณแบบว่าค่อนข้างจะธรรมชาตินะคะ สวยงามมาก สวยมาก อันนี้นะคะเป็นกล้วยไม้ ที่เราให้ดูเมื่อกี้เป็นกล้วยไม้ช้างนะคะ กล้วยไม้ช้างนะคะ ออกดอกนะคะ ปีละครั้งในช่วงปลายเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภานะคะ มีทั้งความสวยงามและหอมเป็นที่รอคอยของผู้ชื่นชมนะคะ มีหลายสีนะคะ มีช้างแดงช้างเผือกช้างพลายนะคะ อันนี้นะคะ นี่ มีหลายสายพันธุ์นะคะ คือดีมาก คือสวยมากเลยค่ะ ไม่ต้องไปไกลเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก สวยจริงๆ <laughs> ก็คือว่าที่มาถ่ายทำนี่นะคะ ก็คือว่าบางทีเนี่ยเราอยากแบ่งปันความรู้นะคะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรืออาหารนะคะ ก็เข้ามาดูในช่อง YouTube ของเราได้นะคะ เห็นไหม เพราะว่าบางคนเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ ร้านอาหารอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็โซนเที่ยวอยู่ตรงไหนนะคะ ร้านกาแฟอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็จะพยายามนะคะทำคลิปนะคะไลฟ์ให้ดูนะคะว่าสถานที่ที่อยากจะไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแหล่งท่องเที่ยว อยู่แถบแถบไหนบ้างของจังหวัดราชบุรีนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปเที่ยวไกลถึงเมืองนอกนะคะ ประเทศไทยของเรานะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะ แต่ละจังหวัดเนี่ย แต่ละพื้นที่ก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ อุ๊ย สวย สวยจังเลย สวยมากมาย สวยค่ะ สวยมากค่ะ สวยมาก นี่ สวยจริงๆ